พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เวทีรวมพลังแผ่นดินเนี่ย จัดทีไรทัวร์ลงทุกที จัดที่นี่สองครั้งครั้งแรกทัวร์ก็ลงหาว่าเรียกร้องการรัฐประหาร จัดที่สภาก็ทัวร์ลงอีก รอบนี้ ความหมายอาจจะมีการตีความที่ผิดเพี้ยนไป ผมยืนยันว่าสิ่งที่เรียกร้อง ในนะในนามคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เรายืนยันโดยชัดเจนมาโดยตลอดข้อเรียกร้องข้อหนึ่งที่พูดกันชัดๆพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เราประกาศว่าเราไม่เอาพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราไม่เอาชัยเกษมนิติสิริ ส่วนนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครให้เป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญผ่านระบบรัฐสภา เพียงแต่ว่าเมื่อมาเป็นแล้ว ก็ต้องยอมรับเงื่อนไข สี่ห้า ข้อที่เราบอกกล่าวไป ก็ต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ซึ่งเป็นปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา Entertainment Complex ที่ทำท่าถ้าเพื่อไทยเข้ามาเป็นอีกทักษิณก็ไม่ได้ถอย เราก็บอกว่าให้ยกเลิกทันทีอย่านำกลับมาอีก แก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองเราก็ไม่เอา หมวดหนึ่งหมวดสองก็ห้ามแก้ไม่ใช่ไม่เอาเดี๋ยวไปจับใจความผิดอีกไง ดังนั้นพี่น้องครับหลักๆก็คือว่าอุปสรรคของประเทศตอนนี้ อยู่ที่พรรคเพื่อไทย อยู่ที่ทักษิณชินวัตร ถ้าบอกพรรคเพื่อไทยไม่ต้องไปตีความคนอื่นคนอื่นเป็นริ้วล้อทั้งนั้น ถ้ามองพรรคเพื่อไทยให้มองหน้าไอ้สี่เหลี่ยมนั้นไว้ ทำไมสี่เหลี่ยม มันจึงมีปัญหามากนัก ไอ้พวกหน้าสี่เหลี่ยมก็มีปัญหาไอ้ปลาหมอคางเหลี่ยมก็มีปัญหา ปลาหมอคางเหลี่ยมปลาหมอคางดำปลาหมอคางเหลี่ยมก็กินทุกอย่างไอ้หน้าสี่เหลี่ยมก็กินทุกอย่างเช่นเดียวกัน ถ้าย้อนกลับไปพี่น้อง ปฐมบทแห่งความขัดแย้ง คือการคอร์รัปชันที่นำโดยทักษิณชินวัตร ทักษิณครอบงำสั่งการและแทรกแซงการเมืองมาโดยตลอด สี่แปด สี่เก้า มีการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย พวกเราก็ออกมาชุมนุมมาไล่ ผ่านมาทักษิณจัดตั้งรัฐบาลเงาขึ้นเหมือนเหมือนทุกวันนี้เลย ผ่านมายี่สิบปีปีนี้ยังไงก็อย่างนั้น มีนอมินีมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผ่านสมัครสุนทรเวช ผ่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ ผ่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผ่านเศรษฐาทวีสิน สุดท้ายผ่านลูกสาวแพทองธารชินวัตร ตัวละครที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี สี่ห้า คนนี้ ทุกคนล้วนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลแทรกแซงสทร จากเสมียนประเทศที่ชื่อทักษิณชินวัตรทั้งนั้น แล้วพี่น้องจะยอมให้เขาเดินไปต่อตั้งนอมินีชื่อ ชัยเกษมนิติสิริอีกไหม ก็เมื่อเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ทั้งยี่สิบปีที่ผ่านมาทั้งสองปีที่ใกล้เคียงนี้ ทุกคนล้วนเป็นนอมินีทำตามที่ทักษิณชินวัตรสั่งการประเทศจึงมีปัญหาใช่ไม่ใช่ เอายุคใกล้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี สภาโหวตเศรษฐาทวีสินเป็นวันเดียวกันที่ทักษิณชินวัตรเดินทางเข้าประเทศ ยี่สิบสอง สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐาพยายามผลักดันเต็มที่ช่วยทักษิณเต็มที่ สุดท้ายมาตั้งพิชิตชื่นบาน ทนายความถุงขนมห้าล้านคนใกล้ชิดทักษิณชินวัตรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินไม่รู้จักพิชิตชื่นบานเป็นการส่วนตัวแน่ แต่พิชิตชื่นบานรู้จักทักษิณชินวัตรเป็นการส่วนตัวเป็นอย่างดี ดังนั้นพฤติกรรมแบบนี้ ใช้อำนาจผ่านกลไกพรรคแล้วมาแทรกแซงการแต่งตั้งผู้บริหารประเทศ เขาก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดนะ พอ เศรษฐาทวีสิน ถูกศาลวินิจฉัยว่าฝ่าฝืนจริยธรรมผิดจริยธรรมร้ายแรง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องดีใจกันทั้งประเทศในเวลา สิบหกนาฬิกา ดีใจเหมือนตอนนี้เลย สิบสี่ สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเศรษฐาทวีสิน ผิดจริยธรรมร้ายแรง ผ่านไปไม่ถึงสองชั่วโมง สิบแปดนาฬิกาในวันเดียวกันในวันที่ สิบสี่ สิงหาหกเจ็ด แต่ละพรรคเดินทางไปกินมาม่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้า สรุปสุดท้ายได้แพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผ่านมาอีกปีหนึ่งเดือนสิงหาเช่นเดียวกัน ยี่สิบเก้า สิงหา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองสามวันที่ผ่านมา แพทองธารก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง แต่ตอนนี้แต่ละพรรค หามาม่ากินไม่ได้ สงสัยตอนนี้กำลังกินเกาเหลากันอยู่ มันหาเส้นกินกันไม่ได้ ต่างพรรคต่างวิ่งหาซึ่งกันและกัน แล้วเราจะยอมให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต่ออีกไหม ก็เมื่อวิกฤตของประเทศนับดูแล้วเกิดจากพรรคเพื่อไทยที่บริหารประเทศผ่านทักษิณชินวัตรเท่านั้นนะ แล้ววันนี้จัดตั้งรัฐบาล ผู้นำทางจิตวิญญาณอย่างทักษิณชินวัตร ก็ไม่อยู่นิ่ง ก็ยังพยายามจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่ วิ่งไปหาธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พยายามจะไปกินมาม่าด้วยกันแต่ไม่รู้ไปเหตุอะไรไม่รู้ว่าได้กินหรือเปล่า แต่ปัญหาก็คือว่า ทักษิณชินวัตรที่บอกว่า ผมเลิกแล้วการเมือง ผมเลิกยุ่งการเมือง ผมกลับมารอบนี้ผมจะมาเลี้ยงหลาน พี่น้องจำได้ไหม ผมหยุดแล้วการเมืองไม่ยุ่งการเมืองกลับมารอบนี้จะใช้หน้าที่ของพ่อของลุงของพ่อในการดูแลหลานของคุณตาเนี่ย มีความสุขมากถ้าตื่นเช้ามาขับรถไปส่งหลานที่โรงเรียนตอนเย็นไปส่งหลานที่โรงเรียน สรุปสุดท้ายนี่ตอนนี้ได้ทั้งเลี้ยงลูกและเลี้ยงหลานเพราะลูกก็ไม่มีตำแหน่งตกงานไปแล้ว นี่วิกฤตประเทศครั้งใหญ่นะ ผ่านมาสองปีนายกตกงานสองคนนะ วันนี้เขาก็ยังเดินที่จะจัดตั้งอำนาจกันอยู่ ดังนั้น ข้อต่อรองของแต่ละพรรค ผมฟังแล้วงงมากพี่น้องครับ พรรคประชาชนบอกว่าถ้าจะให้ร่วมรัฐบาล ก็ต้องให้นิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปด้วย ไปเอาความผิดมาต่อรองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไร ไปเอาความผิดมาต่อรองไม่ได้ สองต้องแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ปัญหาประเทศ ไม่ได้เกิดขึ้นที่รัฐธรรมนูญนะ วันนี้พรรคการเมืองกำลังโยนบาปให้กับรัฐธรรมนูญ ปัญหาที่รบไทยที่รบกันอยู่ไทยกัมพูชามันเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญหรือไงอ่ะ มันเกิดขึ้นเพราะคุณผิดจริยธรรมไง คุณมีผลประโยชน์ทับซ้อนคุณไม่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิของประเทศ ปัญหา ที่พี่น้องตกงานค่าแรงหกร้อยบาทที่หาเสียงไว้แล้วทำไม่ได้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญหรือความไม่มีน้ำยาของพรรคเพื่อไทยกันแน่ หาเสียงหกร้อยบาทค่าแรงขึ้นทันทีหกร้อยบาท แต่เวลาจะผสมพันธุ์ตั้งพรรคใหม่บอกจะแก้รัฐธรรมนูญ หาเสียงบอกรถไฟฟ้าในกทม ยี่สิบบาทตลอดสายทันที ผ่านมาสองปี ยี่สิบบาทหายไปไหนอะ วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือแก้รัฐธรรมนูญ จบปริญญาตรี ได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาททันทีขั้นต่ำ ตอนนี้ทำไม่ได้วิธีแก้ก็คือแก้รัฐธรรมนูญ วันนี้เราเห็นวิกฤตประเทศเพราะนักการเมืองคำนึงถึงแค่ผลประโยชน์ส่วนตัวกัน เราก็จะเจอวังวนกันอยู่แบบนี้ หาเสียงกันมายังไง พอจะร่วมรัฐบาลกันก็ไปตกลงโดยไม่มีเงื่อนไขของพี่น้องประชาชนอยู่เลยใช่ไม่ใช่ มีพรรคไหนบ้างที่ชูบอกว่าถ้าจะร่วมรัฐบาลต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ มองกันไปให้ทุกพรรคพี่น้องครับ มีพรรคไหนบ้างที่บอกจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งการสู้กัน ประเทศไทยประเทศเดียวสองหน่วยงานถือสองแผนที่ รัฐบาลถือแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน ทหารถือแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ประเทศเดียวกันแท้ๆถือคนละแผนที่ผมถามพี่น้องที่อยู่ที่นี่ จะเชื่อรัฐบาลหรือเชื่อทหารกันดี ดังนั้นสิ่งที่เราเรียกร้อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ให้ยกเลิกเพื่อทำกรอบทวิภาคีกันเจรจากันใหม่ยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นให้มันเป็นเอกภาพ เขาจะร่วมพรรคกันยังไงก็แล้วแต่ ดังนั้นพี่น้องครับ ที่มาปักหลักเวทีที่นี่ เพื่อบอกว่ายังไงเราก็จะเดินต่อถ้าเราหยุดเดิน วังวนเดิมที่ทักษิณชินวัตรพยายามเชื่อมโยงกันอยู่พยายามจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องกลับมาไล่เหมือนเดิม เวลารบเราต้องรบให้สุดใช่ไม่ใช่ ผมขอแจ้งนัดหมายนิดหน่อย คณะรวมพลังแผ่นดิน ไปยื่นปปช ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ เขาแปลงงบประมาณผันงบประมาณเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง งบประมาณที่ผ่านครม.ผ่านสภา ไปเอาเงินที่ต้องใช้หนี้ประเทศผันมาเป็นงบประมาณแจกเงินที่พี่น้องได้ทราบดีอยู่แล้ว ทนายของพวกเราไปยื่นที่ปปชกฎหมายระบุบอกว่า เมื่อปปชรับเรื่องแล้วต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยพลัน คำว่าโดยพลันเนี่ยคงตีความต่างกัน เพราะว่ายื่นไปแล้วสี่เดือน มันโดยพลันยังไงเนี่ยสี่เดือนนะ มันพันไม่มีโลลิงหรือเปล่ามันพันกันไปพันกันมาหรือเปล่า ถ้าปปชรับเรื่องแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีเวลาสิบห้าวันในการรับเรื่องนี้วินิจฉัย พี่น้องครับ ไปทั้งครม.เลยนะ ไปตั้งแต่ครม.เศรษฐาทวีสินด้วย นี่เป็นการล้างบางพันการเมืองแบบนี้ให้หายหน้ากันไปหมดเลย ดังนั้น เรื่องนี้พี่น้องครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ว่างกันไหมขออภัย วันศุกร์ นี่ผิดอีกแล้ว ผิดซ้ำซาก จะยกไปอีกวันหนึ่งทันทีนะ วันอังคารที่สองกันยายนว่างกันไหม วันอังคารที่สองที่จะถึงนี้ ไปเยี่ยมปปชกันหน่อยดีไหม ไปตามเรื่องกันหน่อยดีไหม ไอ้ที่บอกว่าโดยพลันโดยพลันผ่านมาสี่เดือนจับให้รอถึงพันปีพันวันหรือไงอ่ะ สิบโมงเช้าวันอังคาร นี่เหมือนชื่อเพลงเลยสิบโมงเช้าวันอังคารเจอกันที่ปปชประตูน้ำดีไหม วันถัดมา เขาจะประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีกัน วันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาบอกว่า กำหนดไว้สามวันเพราะยังไม่รู้ว่าจะเลือกกันไหนกันแน่กำหนดสามสี่ห้า เราก็ปักหลักอยู่ที่นี่บอกว่าเราไม่เห็นด้วยที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล วันที่สาม วันพุธที่สามวันแรกของการประชุมสภาเลือกนายกรัฐมนตรี เราไปเยี่ยมสสกันดีไหม เราไปอาคารรัฐสภากันดีไหม ไปส่งเสียงว่าเราไม่เอาพรรคเพื่อไทยไม่เอาชัยเกษมนิติสิริที่อาคารรัฐสภา วันพุธที่สาม พบกันที่อาคารรัฐสภาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ